เป็นครั้งที่สองที่ผมมาทะเลบัวแดง แต่จริงๆบัวนี่นะครับไม่ใช่สีแดงครับเป็นบัวสีชมพู เมื่อสิบกว่าปีที่ผ่านมา อ่าก็ได้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติจากการขุดลอกคลอง อยู่ที่นี่นะครับมีหลายตำบลแต่ขึ้นอยู่กับอำเภอหนองหาน จังหวัดอุดร ก็จะเริ่มจากในช่วงฤดูการท่องเที่ยวใน ช่วงของ เดือนธันวา จนไปถึงเดือนมีนานะครับ ก็จะมี ดอกบัวในช่วงเช้าๆ ก่อนจะถึงเที่ยงนะครับก็จะบาน นะครับก็เป็นบรรยากาศที่น่า ท่องเที่ยวนะครับ เราจะเห็นนะครับบนเสา ที่ปักให้แนวเรือที่วิ่งนะครับ ก็จะมีเจ้านกน้อยนะครับ มาเกาะหรือจะบินโฉบ ใบบัวนะครับซึ่งสร้างเป็นสีสันให้กับ คนที่มา นั่งชม ทะเลบัวแดงหรือทะเลบัวสีชมพู ก็เป็นบรรยากาศที่ น่าสัมผัส บรรยากาศหนึ่งนะครับซึ่งถือว่ามีความ สวยงาม ในช่วงเช้าๆอากาศ ก็เย็นสบายสบายนะครับเราจะเห็นนะครับ ฝูงนกนางแอ่นนะครับก็จะวิ่งโฉบไปโฉบมาบินไปบินมา อวดสายตานักท่องเที่ยว ให้ มีความประทับใจ ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งผมก็เช่นกันครับในครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองที่เดินทางมา ทะเลบัวแดงหรือทะเลบัวสีชมพูแห่งนี้นะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของประเทศไทยนะครับ แหล่งท่องเที่ยว ทะเลบัวแดงนะครับก็จะมีอยู่ที่ จังหวัดอุดรและก็เปิดใหม่ในปีนี้ก็คือจังหวัดหนองคายนะครับซึ่งอบจจังหวัดหนองคายนะครับเป็นหัวเรือใหญ่กับท้องถิ่นอบตต่างๆเพื่อ สร้างสีสันของการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะ หนองคายข้ามไปฝั่งเวียงจันทร์นครเวียงจันทร์เมืองหลวงของลาว แล้วก็ยังมีทะเลบัวแดงให้ชมที่ดอนก็จะมีแหล่งวัฒนธรรมบ้านเชียงนะครับซึ่งมีอายุหลายพันร้อยปีมาแล้ว และก็มีพระธาตุบัวบกนะครับซึ่งเป็นหินที่มีความสลัก สวยงามนะครับ ขึ้นมาโดยตามธรรมชาติ และก็มีแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ก็คือทะเลบัวแดงนะครับซึ่งถือว่าเป็นจุด ไฮไลท์แห่งใหม่ของการท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรครับ